Tall Bacon ปีศาจล่าสวนตอนเที่ยงคืน เจ้าของฉายา Nobody is safe ไม่มีใครปลอดภัยทั้งสิ้น เป็นเรื่องราวที่ด้อมเลซี่ของเราขอให้เจ้มินเล่ากันมาเยอะมากๆ และเรื่องนี้มีอยู่ว่า ในขณะที่นาฬิกาบอกเวลาตอนเที่ยงคืน มีผู้เล่น Roblox คนหนึ่งเขากำลังเล่นเกม Grow a Garden อยู่ เกมปลูกสวน และเขาก็ปลูกผักปลูกผลไม้ ปลูกดอกไม้ของตัวเองอยู่ในสวนอยู่ดีๆ เขาคนนั้นอยากลองอะไรใหม่ๆ ในคืนนั้นเขาจึงได้เริ่มทำพิธีกรรมที่เขาได้ยินมาว่ามันสามารถอัญเชิญปีศาจออกมาได้ ว่ากันว่าถ้าทำพิธีกรรมนี้แล้วเนี่ย จะอัญเชิญปีศาจ Tall Bacon ออกมาได้ แต่เขาก็ยังไม่ปักใจเชื่อนัก ว่าเรื่องอย่างเงี้ยจะมีจริงเหรอ ก็มีแต่เด็กน้อยเท่านั้นแหละ ที่เชื่อเรื่องแบบเนี้ย เขาจึงอยากทดสอบว่าพิธีกรรมนี้จะอัญเชิญปีศาจขึ้นมาได้จริง ๆ หรือเปล่า เขาเลยพิมพ์ลงไปในแชทตอนที่อยู่ในเกม Grow a Garden ว่า Tall Bacon Tall Bacon Tall Bacon เมื่อพิมพ์ครบ 3 ครั้ง จากที่ท้องฟ้าในเกมสดใสอยู่ดีๆ ก็เปลี่ยนเป็นสีเลือด เสียงเพลงพื้นหลังในเกมได้หยุดลง แล้วก็ถูกแทนที่ด้วยเสียงหัวเราะที่น่าขนลุก มีเงาดำสูงโปร่งโผล่ขึ้นมาในระยะไกล พร้อมกับตัวหนังสือสีแดงสดที่เขียนว่า You summon me เจ้าอัญเชิญข้า หลังจากนั้น ผู้เล่นในเกม Grow a Garden คนนั้น ก็หายไปตลอดกาล เฮ้ สวัสดี แล้วตอนนี้กำลังอยู่กับเจ้มินครับ Lazy Minday ในซีรีส์ Dark Minday เรื่องสยองจากเกม Roblox วันนี้เจ้มินจะมาเล่าเรื่องของปีศาจ Tall Bacon ปีศาจล่าสวนตอนเที่ยงคืน เป็นหนึ่งในเรื่องที่สยองที่สุดในเดือนที่ผ่านมา เพราะปีศาจตนนี้ว่ากันว่าซ่อนตัวอยู่ใน map ดัง Grow a Garden หรือปลูกสวน หนึ่งใน map ที่มาแรงที่สุดของ Roblox ในปีนี้ แล้ว Tall Bacon คือใคร ทำไมเขาต้องเพ่งเล็งเกมดัง อย่างเกม Grow a Garden ปลูกสวนของพวกเรากันด้วย แถมหน้าตาของเขายังน่ากลัว ดูสยดสยองน่าขนลุก ตอนแรกที่เจ้มินเห็นหน้าเขาไม่กล้ามองหน้านานๆเลยอะคือรู้สึกขนลุกน่ากลัวไปหมด แต่เอาจริง ๆ แล้วอะพอได้ศึกษาประวัติของเขาทำให้ได้รู้เลยว่า ถึงแม้ว่าเขาจะมีหน้าตาน่ากลัว น่าสยดสยองแบบนี้ แต่แท้จริงแล้วเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสงสารมากๆเหมือนกันจนทำให้บางคนเนี่ยถึงกับเรียกเขาว่าเป็นผู้พิทักษ์ Roblox เลยนะ ฮะ งั้นจริง ๆ แล้ว Tall Bacon มีประวัติความเป็นมาอะไรยังไงกันแน่ เดี๋ยววันนี้เจ้มินจะมาเล่าให้ฟังกัน เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม ปี 2025 ปีนี้นี่เอง มีช่อง TikTok บัญชีหนึ่งที่มีชื่อว่า Tall Bacon RBLX หรือเหมือนจะอ่านว่า Tall Bacon Roblox เลย แต่เขาตัดตัว O ออก เขาได้เล่าเรื่องราวของ Tall Bacon เอาไว้ว่า ในปี 1016 Tall Bacon เขาเป็นแค่ผู้เล่นธรรมดาคนหนึ่งที่ชอบเล่น Roblox มากๆ แต่เขากลับถูกต้องเผชิญหน้ากับพวกคนที่ชอบมาบูลลี่ มาแกล้งเขาในเกม Roblox เพียงเพราะแค่ว่าเขาเล่นเกมไม่เก่ง Tall Bacon รู้สึกเจ็บปวดจากพวกคำพูดดูถูกด่าทอเขา เขาจึงได้สะสมความแค้น ความโกรธแค้นของเขาที่นานหลายปี จนทำให้เขากลายเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว กลายเป็นปีศาจที่ไร้หัวใจ ที่มีเพียงความต้องการเดียว นั่นก็คือการแก้แค้น จากผู้เล่นธรรมดาใน Roblox ที่สูงกว่าพวกตัวละครปกติ แม้ว่า Tall Bacon จะยังใส่เสื้อผ้าเหมือนกับพวกอวตารเริ่มต้นของเกม Roblox แต่เขาได้เลือกรูปร่างของตัวเองให้สูงกว่าพวกตัวละคร Roblox ทั่วไป และยังมีทรงผมที่เป็นเอกลักษณ์ของ Roblox ทรงเบคอน แต่พอเขาสูงจึงสมกับชื่อของเขาที่ชื่อว่า Tall แปลว่าสูง และ Bacon ชื่อของทรงผมนี้ แต่คราวนี้เขาไม่ใช่ผู้เล่น Roblox ธรรมดาอีกต่อไป เขากลายเป็นปีศาจที่จะมาหลอกผู้เล่นหลังเที่ยงคืน โดยเฉพาะพวกผู้เล่นที่ชอบแกล้งคนที่อ่อนแอกว่า โดยหลังจากที่เขากำจัดผู้เล่นเหล่านั้นทิ้ง เขาก็จะทิ้งท้ายด้วยว่า nobody is safe ไม่มีใครปลอดภัยทั้งสิ้น นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไม 10 ปีผ่านไป แล้ว Tall Bacon ถึงมาปรากฏตัวอยู่ในเกม Grow a Garden เพราะ Tall Bacon ต้องการที่จะแก้แค้นพวกคนที่ชอบบูลลี่คนอื่น การบูลลี่กันใน map Grow a Garden ปลูกสวน ไม่ว่าจะเป็นล้อเลียนสวนของผู้เล่นใหม่ที่พัฒนาสวนตัวเองไม่เป็น เหมือนกับสวนของเจ้มิน หรือด่าทอแสดงความคิดเห็นไม่ดีกับผู้อื่นในแชท หรือจงใจแกล้งขโมยต้นไม้คนอื่น ว่ากันว่าบางรายเนี่ยโดน Tall Bacon ตามตัว ไปจนถึง map ที่บูลลี่คนนั้นเป็นคนสร้างเลยด้วย โอ้โห คือแบบตามติดมาก พอฟังเรื่องราวของเขามาแบบนี้ทำให้รู้สึกเหมือนว่า Tall Bacon ไม่ใช่เป็นแค่ปีศาจแต่ส่วนหนึ่งก็เหมือนเป็นผู้พิทักษ์ของ Roblox เลยเนาะคิดถึงแฮกเกอร์ in Commu เลย ที่เขาเป็นแฮกเกอร์ในเงามืด คอยสอดส่องตรวจดูว่าชุมชน Roblox ของเราเรียบร้อยปลอดภัยดีไหม และถ้ามีใครแกล้งกันก็จะออกมาจัดการ แต่ว่าหน้าตาของ Tall Bacon ผู้นี้ก็จะแตกต่างกว่าเพื่อนนิดหน่อย นอกจากเรื่องน่าแปลกใจว่า Tall Bacon อาจจะเป็นคนดีก็ได้แล้วเนี่ย ยังมีอีกหนึ่งเรื่องน่าแปลกใจ นั่นก็คือ account นี้เล่าว่า Tall Bacon ไม่ได้ออกมาทำเรื่องนี้เพียงแค่ตัวคนเดียว แต่เขามีพรรคพวก Tall Bacon ด้วย นั่นก็คือกลุ่ม Bacons หรือคนที่สวมใส่ชุดอวตารแบบดั้งเดิมของ Roblox แล้วก็ใช้ทรงผมสุด signature ทรงเบคอนพรรคพวกของ Tall Bacon และตัวเขาเองเนี่ยเลยออกตามล่าพวกคนชอบบูลลี่ โดยเฉพาะใน map Grow a Garden ปลูกสวน เอ๊ะ แต่จากที่หาข้อมูลมาใน account นี้เนี่ย ไม่เห็นมีคลิปไหนเลยเนาะที่บอกว่าวิธีการอัญเชิญ Tall Bacon ออกมาเนี่ย ต้องทำยังไง อ้าว แล้วที่ว่ากันว่า ถ้าอยากอัญเชิญปีศาจ Tall Bacon ออกมาในสวนของเรา ต้องพิมพ์คำว่า Tall Bacon 3 ครั้งในช่องแชทตอนเวลาเที่ยงคืน แล้วให้วิ่งไปหลบให้ไวที่สุด อันนั้นสรุปว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย บัญชีใน TikTok นี้เขาไม่เห็นเคยพูดถึงเรื่องนี้เลยนะ งั้นเราจะมาหาข้อมูลกันต่อดีกว่าทุกคน ว่าเรื่องการอัญเชิญ Tall Bacon เนี้ยมันจริงหรือเปล่า ซึ่งถ้าใช่เจ้มินรอถึงเที่ยงคืน แล้วมาพิมพ์ในช่องแชทว่า Tall Bacon Tall Bacon Tall Bacon เจ้มินน่าจะกลัวว่าตัวเองจะหัวใจวายแล้วก็เป็นลมไปก่อนนะ เจ้มินก็เลยขอใช้ตัวช่วยให้พี่ๆยูทูบเบอร์คนอื่น เป็นคนช่วยอัญเชิญแล้วกันนะ และเราก็ได้มาเจอกับผู้กล้ายูทูบเบอร์คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นพี่นิกกี้เมาส์หรือว่าพี่ยูทูบเบอร์ต่างชาติที่ได้ลองอัญเชิญ Tall Bacon ออกมาจริงๆ ได้พิมพ์คำว่า Tall Bacon 3 ครั้งในช่องแชทในเวลาเที่ยงคืน และสิ่งที่เกิดขึ้น นั่นก็คือ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย งงมาก งั้นสรุปว่าเรื่องคาถาอัญเชิญ Tall Bacon มันมาจากไหนกันแน่ละเนี่ย ไม่เห็นสามารถอัญเชิญได้จริงเลย หลายคนที่ได้ไปลองพิสูจน์อัญเชิญ Tall Bacon แล้วเนี่ย ก็เลยเชื่อกันไปว่า Tall Bacon นั้นอะไม่มีอยู่จริงหรอก อ้าว งั้นอย่างนี้ก็แปลว่า Tall Bacon อาจจะเป็นหนึ่งใน Creepypasta หรือว่าเรื่องราวเล่าสุดสยองของ Roblox เฉยๆ ก็เป็นได้ใช่ไหมเนี่ย ถ้าเราลอง search ใช้วิชา skill โคนันในการหาข้อมูลอย่างชาญฉลาดแล้วเนี่ย ลองเข้าไปใน Google แล้วระบุระยะเวลาการค้นหาตั้งแต่ช่วงปี 2000 ถึงปี 2025 เราก็จะค้นพบว่าครั้งแรกที่มีชื่อใน Tall Bacon อยู่บนอินเทอร์เน็ตเนี่ย นั่นคือวันที่ 3 กรกฎาคม ปี 2025 เพิ่งมีในปีนี้เอง และที่แรกที่พูดถึง Tall Bacon แท้จริงแล้วนั้น คือบัญชี TikTok จากประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นช่องที่ชอบเล่าเรื่องเกมหลอนใน Roblox เมื่อเปิดเข้าไปดูจริงๆแล้ว เราก็จะเจอคลิป Tall Bacon ซึ่งช่องนี้เขาได้เล่าไว้ว่า Tall Bacon มันเป็น Creepypasta หรือเรื่องสยอง Roblox ในเกม Grow a Garden ปลูกสวนที่เป็นเรื่องราวที่น่ากลัวมาก และยังมีข้อมูลที่บอกอีกว่า Tall Bacon ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวละครหนึ่งใน Dandy's World นั่นก็คือ Tall Shelly และการอัญเชิญ Tall Bacon ทำได้เฉพาะในเซิร์ฟเวอร์ private เท่านั้น อ้าว หาที่มาได้ชัดๆ ขนาดนี้ ก็คงปฏิเสธไม่ได้แล้วแหละว่า Tall Bacon เป็นเพียงแค่เรื่องเล่า Creepypasta เรื่องสยอง Roblox ที่ถูกแต่งขึ้นมาเพียงเท่านั้น เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็ไม่ต้องกลัวไปนะ เวลาเล่นเกมปลูกสวนเพราะปีศาจ Tall Bacon จะไม่มาหาคุณหรอกหวังว่านะ โอเค มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Tall Bacon อีกหนึ่งอย่าง เพราะบางคนก็บอกว่า เฮ้ย Tall Bacon เนี่ยจริงๆ เขาได้รับแรงบันดาลใจ มาจาก map หนึ่งใน Roblox ที่ชื่อว่า Bacon ต่างหาก ซึ่ง map นี้ถูกสร้างขึ้นในปี 2020 และนี่ก็คือเรื่องราวของ Tall Bacon ปีศาจล่าสวนตอนเที่ยงคืน แล้วคุณล่ะ ยังเชื่อหรือเปล่าว่า Tall Bacon มีอยู่จริงไหมสำหรับคลิปหน้าอยากให้มาเล่าเรื่องสยอง Roblox หรือพิสูจน์หาความจริงว่าปีศาจใน Roblox มีจริงไหม และนอกเหนือจากข้อมูลที่เจมินได้เล่าให้ฟังวันนี้แล้ว อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือเราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องราวของ Tall Bacon ถึงแม้ว่า Tall Bacon อาจจะมาจากคนที่เขาเคยโดนบูลลี่มาก่อน แล้วเขาอยากจะล้างแค้นด้วยการทำดี ปกป้องคนอื่นที่อ่อนแอกว่า แต่จริงๆแล้วความรุนแรงไม่ใช่คำตอบของปัญหา แม้ Tall Bacon จะถูกบูลลี่และเจ็บปวดมาก่อน แต่การที่เขากลายเป็นปีศาจที่ออกมาแกล้งคนอื่น ก็อาจจะไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาให้ดีขึ้น แต่กลับเป็นการสร้างวงจรแห่งความรุนแรงที่ไม่มีที่สิ้นสุด การแกล้งหรือการพิมพ์ข้อความที่ไม่น่ารักกับผู้อื่น ถึงแม้ว่าจะเป็นในโลกออนไลน์ และดูเหมือนเป็นเรื่องเล็ก แต่สามารถสร้างความเจ็บปวดให้กับคนคนหนึ่งได้เป็นปีเลยนะ จนอาจทำให้เกิดเป็นพลังทำลายที่ใหญ่โตเลยด้วยก็ได้ และอย่างที่เจมี่เคยบอกในทุกๆคลิป ถ้าเราถูกบูลลี่ หรือมีคนมาพูดจาไม่ดีใส่เรา แนะนำให้เล่าผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ฟัง เพื่อที่จะได้ให้เขามาช่วยปัญหาของเราให้ดีขึ้น และควรใช้ประสบการณ์การเจ็บปวดของตนเอง เป็นแรงบันดาลใจในการช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป ที่เขาอาจจะกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาเดียวกันกับเรา การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เกิดจากความเมตตา ไม่ใช่การแก้แค้น แล้วคุณล่ะ ได้บทเรียนอะไรใหม่จากเรื่อง Tall Bacon กันบ้าง ส่วนสำหรับใครที่อยากเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษใหม่ๆที่เจ้มินได้พูดไปในคลิปนี้ เจ้มินสรุปมาให้แล้วนะคะ อยากให้หาข้อมูลเรื่องสยองใน Roblox เรื่องไหนกันต่อ คอมเมนต์บอกเจ้มินได้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you next video. Bye bye.